ไม่ใช่ว่าอาตมาจะให้บวชกันหมดนะอ่าไม่ต้องอยู่เป็นฆราวาสนี่แหละแต่เป็นฆราวาสชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดได้ และเราก็ได้โภคทรัพย์มาโดยธรรมได้ เฟื่องฟูด้วยยศและมิตรสหายได้ นะ ด้วยคุณธรรมที่พระองค์บอกนะห้าประการหรือสี่ประการ สี่ประการเนี่ยตัดสุตตะไปหนึ่งอันทำแค่สี่ข้อก็ได้แล้ว ศรัทธาศีลจาคะปัญญาสี่ข้อ จะได้ทำสี่ประการอันน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก คือโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี้คือธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกเกิดขึ้นเพราะธรรมสี่ประการคือ ศรัทธาศีลจาคะปัญญาสี่ข้อนี้เท่านั้นเองเห็นไหมง่ายๆ นะ คนเราเจริญทั้งสองทางได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกได้ โยมเจริญทั้งทางโลกมียศถาบรรดาศักดิ์มี อำนาจมีเงินทองนะ มีบริษัทบริวารแล้ว เป็นอริยบุคคลด้วยพระเจ้าบอกได้ นะ